เดียก็จะมาเปิดกระเป๋าโชว์นะคะ ว่าในกระเป๋าเดียมีอะไรบ้างสำหรับเอาไปเที่ยวโดยเฉพาะเลยนะคะ ก็จะเป็นกระเป๋าใบนี้เลยนะคะ คือเยินมากๆแล้วนะคะ ตอนนี้คือแบบถ่ายรูปคือสวยอะทุกคนจริงๆ
DDEAR Channel
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะอยู่ในช่อง DDEAR Channel นะคะ วันนี้นะคะเดียก็จะมา unbox กระเป๋านะคะ เป็นกระเป๋าที่เดียก็ใช้มาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ทุกคนแล้วก็ใช้บ่อยพอสมควรเลย แต่ก็ไม่ค่อยได้ถ่ายรูปเลยค่ะ ทุกคนเพราะว่าเหมือนกับมันใหญ่เกินไปอ่ะทุกคนมันไม่ค่อยเข้ากับตัวเลยนะคะ มันจะใหญ่เทอะทะมากๆสำหรับเอาไปเที่ยวโดยเฉพาะเลยนะคะ ก็จะเป็นกระเป๋าใบนี้เลยนะคะ คือเยินมากๆแล้วนะคะ ตอนนี้ปกติเนี่ยกระเป๋าที่จะใช้ถ่ายรูปก็จะเป็นกระเป๋าแบบเล็กๆมินิเลยทุกคนเดี๋ยวจะแปะรูปให้ดูคือเป็นกระเป๋าแบบเล็กๆมากๆนะคะราคาถูกๆเลยแบบแนวแฟชั่นนะทุกคนโอเคค่ะเราเริ่มกันเลยดีกว่า แต่ก่อนอื่นนะคะอย่าลืมกดไลค์ subscribe นะคะ แล้วก็แชร์ให้เดียด้วยนะทุกคนกดกระดิ่งกิ้งกิ้งนู่นนี่กดให้ครบเลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเดียก็จะทำคลิปบ่อยๆนะ ช่วงนี้คือไม่ค่อยได้ทำคลิปเลยนะคะห่างหายไปแบบนานมากๆเลยนะคะ ก็อย่าลืมติดตามเดียด้วยนะคะ ทุกคนติดตามไปแบบเรื่อยๆเลยนะคะใบนี้นะคะทุกคนใส่ของได้แน่นมากๆ แล้วก็ใส่ได้จุมากๆนะคะ ใส่ได้เยอะจริงๆ นี่ สิ่งแรกเลยนะคะ ทุกคนที่เดียเนี่ยสามารถหยิบขึ้นมาแล้วก็ใช้ได้เลยนะคะ ยิ่งช่วงนี้ต้องใช้ไหนลองทายดีว่าอะไร ถ้าดานี้นะคะก็จะเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ ทุกคนอันนี้จะเป็นสเปรย์น้ำแบบนี้คือฉีดพ่นได้เลยระหว่างวันนะคะ เวลาจับต้องอะไรนะคะ ทุกคนแนะนำให้พกไว้เลย อันนี้คือจะเป็นขวดแบบขนาดกลางๆเนาะปกติคือจะใส่เป็นขนาดเล็กๆใช่ไหมแต่คือกระเป๋าใบใหญ่ไงทุกคนเออเราก็เลยแบบใช้ขนาดแบบใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ เดียเป็นคนที่ใช้เยอะนะเอาจริงๆ แต่คือเดียพกขนาดนี้ไปคือใช้ได้ทั่วถึงมากๆนะคะ แนะนำให้พกไว้ติดตัวตลอดเลยนะนี่ต่อมาเลยนะคะ ทุกคนอย่างแรกผ่านไปอย่างที่สองนะคะ ก็เหมือนกันจะเป็นผ้าเปียกนะคะ เป็นผ้าเย็นน่ะทุกคนแต่นี่คือไม่เย็นแล้วนะ คือเวลาเดียฉีดแอลกอฮอล์หรือไม่อะไรก็ตามน่ะเหมือนเราไปเปิดลูกบิดประตูอะไรแบบนี้ทุกคนไปที่ห้างจากรถเข็นเดี๋ยวก็ใช้ผ้าเนี่ยเช็ดเช็ดได้ด้วยนะคะ ทุกคนสองตัวนี้คือพกกันไปได้ ต่อมานะคะ ทุกคนก็จะเป็นนี่ นี่นะคะเขาเรียกว่าเขาเรียกว่ายางก็ไม่ได้ดิทุกคนมันคือที่รัดผมอะเนาะมันไม่ใช่ยางอะหรือมันเป็นยางข้างในเดี๋ยวก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ นี่พกไว้นะคะ เพราะว่าเป็นคนผมยาวแล้วคือบอกเลยว่าคนผมยาวคือผมหลุดร่วงแบบเยอะมากๆนะคะ ร่วงแบบร่วงทุกวันนะทุกคนจริง ๆ ก็คือเดี๋ยวจะชอบพกนี้ไปนะคะ เพราะมันเหมือนกับมันเยอะไปด้วยเดี๋ยวก็พกอันนี้ไปนะคะ เวลาจะมัดผมอะไรแบบนี้เนาะต่อไปนะคะ ทุกคนก็เป็นที่หนีบแบบนี้เลยคือสไตล์แบบมินิมอลมากๆเวลาไปคาเฟ่คาเฟ่นะคะ ก็ใช้ตัวนี้หนีบถ่ายรูปสวยมากๆ ทุกคน มันจะเป็นแนวแบบโคเรียนะ น่ารักมากๆเลย นี่ ต่อมาเลยนะคะ ทุกคนไม่ได้มีอันเดียวนะ มีสองอันเลย แต่อันนี้เนี่ยจะเป็น สีออกดำๆแล้วจากสีทอง คือมันน่ารักมากๆ ถ่ายรูปออกมาคือสวยมาก ต่อไปเลยนะคะ ทุกคนแดดเมืองไทยก็ต้องมีนี่จะเป็นกันแดดนะคะ ทุกคน ใช้ ทุกวันเลยด้วยนะคะ ระหว่างวันก็คือทาทา ต่อไปต่อไป นี่นะคะ เป็นแว่นกรองแสงนะคะ ทุกคนกรองแสงสีฟ้าเวลาเราแบบเล่นโทรศัพท์เราก็ใช้นี้หรือจะออกไปข้างนอกถ่ายรูปนะคะ ก็ใช้นี้ก็จะดูแบบน่ารักคิคุไปเลยนะคะ ทุกคนเห็นไหม เนาะแต่มันไม่ค่อยเข้ากับเดียวเพราะเดียวไม่ค่อยมีดั้งไม่ค่อยมีดั้งไม่ค่อยมีดั้ง <laughs> ต่อมาเลยนะคะ ก็จะเป็นที่ติดผมนะคะ ทุกคนคือผมยังติดอยู่เลยอะเนี่ยติดไว้แบบนี้นะคะ แบบผมหน้าม้าเลยแบบเนี้ย เวลาต้องการที่จะเอาขึ้นนะคะ ก็ใช้ตัวนี้ติดมันจะง่ายมากๆ ต่อมาต่อมานะคะ ก็จะเป็นแว่นนะคะ ทุกคนแว่นอันนี้คือดีอะคือแบบถ่ายรูปคือสวยอะทุกคนจริงๆ ถ่ายรูป คือได้หลายรูปมากๆนะคะ แปะรูปแปะรูปแปะแปะรูปไว้เลยนะคะ คือนางแบบสวยจริงๆ คือเก๋ๆ ดีมากๆ แข็งแรงมากๆ แต่ว่า ถ่ายรูปมาสวย ต้องไปตำแล้วไหมทุกคน มานะคะ ก็จะเป็นลิปมันนะคะ นี่จะเป็นลิปมัน อันนี้ เอาไว้ทานะคะ ตอนปากแห้งๆ อยู่ในห้องแอร์เย็นๆ อะไรแบบเนี้ย ปากชอบแห้งบ่อยมากๆนะคะ ทาไป ปากจะได้ชุ่มชื่นชุ่มชื่นนะคะ เป็นบัตรประชาชนนะคะ นี่ ให้ดูไม่ได้อยู่ จะเป็นบัตรประชาชนคือต้องพกติดตัวไว้ตลอดเวลาเลย เวลามีอะไรสำคัญสำคัญนะคะ ต้องใช้ แล้วก็อันนี้นะคะก็จะเป็น เครื่องคิดเลข ทุกคน ก็คือไม่รู้จะพกไว้ทำไมนะคะ เหมือนกับ พกเอาไว้ไปจ่ายตลาดมั้งทุกคน คือน้องยังใช้ได้นะ ยังใช้ได้นะนี่ ยังใช้ได้อยู่เลย ตอนแรกก็นึกว่าถ่านจะหมดแล้วทุกคน คือยังใช้ได้เลย คืออันนี้ได้จำได้เลยว่าซื้อตอนที่จะ สอบคณิต เพราะว่าตอนที่สอบคณิตอะทุกคนมันจะ เอ่อ อาจารย์นะคะ ครูแบบ ให้เอาเข้าห้องได้นะคะ เพราะเป็นการคิดเลขแบบยากอะไรแบบนี้ ก็สามารถเอาเข้าห้องได้ ต่อมาเลยนะคะ ทุกคนครึ่งทางแล้ว แต่ก็ของก็ยังเยอะอยู่นะ ก็จะเป็นแมสนะคะ ทุกคนนี่ แมสหน้ากากอนามัย แล้วก็ ต่อมาจะเป็นไม้จิ้มฟันนะคะ ทุกคนไม้จิ้มฟันคือเยอะมากๆ อันนี้คือเดียแบบ ใส่ไว้เวลาออกไปทานข้าวข้างนอกใช่ไหม ไม่มีไม้จิ้มฟันอะไรแบบนี้ก็ใช้ได้เลย นี่ เยอะจริงๆทุกคนคือเดียเอามาจากในห้างอะไรแบบเนี้ย ไปโรงแรมโรงอะไรแบบเนี้ยเดียก็ไปเอามาเก็บไว้ แล้วก็เป็นกระเป๋านะคะ ทุกคนใส่เศษเหรียญคือกระเป๋านี้คือนานมากๆจริงๆทุกคนจะเห็นลายก็รู้แล้วว่านาน ใช้เก็บเหรียญนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นเหรียญบาททุกคนจะเป็นเหรียญบาทเหรียญห้าสิบสตางค์ก็ยังมีนะเหรียญห้าบาทเหรียญสิบบาทยังมีอยู่แต่คือส่วนใหญ่จะเป็นเหรียญบาทล้วนๆเลยเนี่ยต่อมา ก็จะเป็นหวีนะคะ ทุกคนควรหวีผมมากๆเพราะว่าผมฟูมากตอนนี้ นี่ นี่นะคะ แล้วก็จะเป็นเงินนะคะทุกคนไม่กี่บาทเองอยู่ในกระเป๋า เก็บไว้นะคะ เวลาใช้จ่ายอะไรแบบนี้ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในบัญชี แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็น ใบนะคะนัดทำฟันนะคะ เวลาจัดฟันใหญ่คือเขาอาจจะแบบ นัดปากเป่าใช่ไหมทุกคนแต่เดียวเป็นคนที่ขี้ลืมนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยรับสายโทรศัพท์อะไรแบบนี้คือก็กลัวว่าเวลาหมอโทรมานัดอะไรแบบนี้เราจะไม่รู้นะทุกคนเราก็เลยต้องแบบว่ามีใบนัดนะคะ เก็บเอาไว้ นี่ตอนนี้ จะหมดแล้วนะคะทุกคน จะเป็น blush on สีนี้เลย สีสวยมากๆเลยเนาะ แต้มแต้มสักหน่อย จะเอาเป็นสีชมพู สวยมาก อันนี้คือเดียได้มาจากแบบของแถมจากขายของออนไลน์นะคะทุกคน ร้านดีเดีย Official ไปตามกันได้นะคะ แล้วแต่ยังเหลืออยู่ ยังเหลืออยู่ ยังเหลือ ลูกอม ลูกอมอยู่หนึ่งเม็ด ไม่มีแล้วค่ะ เอ้ามีอยู่ มีอยู่ ลิปสติกนะคะ ลิปสติกนะคะ นี่ จะเป็นลิปแบบนี้เลย คือเดียจะใช้ลิปแท่งนี้แท่งเดียวเป็นลิปลูกรักจริงๆ เพราะคือสี สีน้องมันไม่ได้ออก แดงไม่ได้ออกแบบ ส้มอ่ะทุกคน แต่เหมือนจะออกม่วงๆ แต่เวลาทาออกมา จะเป็นแดง อืม งงไหม ไม่งงนะคะ ทุกคนก็คือออกเป็นประมาณสีแดงนะ เวลาทานะคะ ข้างนอกก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นเบอร์อะไรไม่รู้ ไปหาซื้อกันได้ทุกคนคือดี ดีจริงๆ คือน้องสีสวย หมดแล้วนะคะทุกคน ไม่มีแล้วนะคะโบเบ๋คือของทั้งหมดนะคะ ทุกคนก็พกไปจริงๆนะ ไม่ว่าจะเป็นแว่นตากี่อันที่หนีบอะ พกไปจริงๆเลย เพราะเวลาเราจะแบบไปคาเฟ่อะไรแบบนี้ทุกคนมันมีพ็อปไงมันสามารถถ่ายรูปได้ นี่ยังไม่ไม่หมดนะคะ ก็คือยังมีเอ่อพลาสเตอร์ยาอยู่เวลาแบบ โดนอะไรบาดอะไรแบบนี้ก็สามารถติดได้ทันทีนะ นี่นะคะทุกคนกระเป๋าคือสามารถจุได้ประมาณนี้เลย ถือว่าคุ้มค่าในการซื้อมานะคะ ราคาก็อาจจะแบบไม่ได้แพงขนาดนั้นนะคะ ทุกคนสามารถแบบหาคอลเลคชันอื่นๆนะคะมาทำตามได้นะคะ เวลาสะพายก็จะประมาณนี้ น่ารักกิ๊กขู่มากๆแล้วนะคะ ทุกคนสำหรับการเปิดกระเป๋าในวันนี้นะคะ คือของเยอะ มากๆพกไว้ในกระเป๋าคือมันอุ่นใจอะทุกคนมันสามารถหยิบมาใช้ได้เลยอะไรแบบนี้เนาะก็ส่วนมากนะคะที่เดียจะใช้ก็จะเป็นใบนี้เลยนะคะ เวลาออกไปเที่ยวไกลๆนะคะ ส่วนเวลาเราจะออกไปข้างนอกอะไรแบบนี้ไม่ได้ไกลมากนะคะ ก็จะเป็นกระเป๋าใบเล็กๆนะคะ อย่างที่เดียแนบรูปไว้ตอนต้นคลิป แล้วก็กระเป๋าใบนี้นะคะ คือมันก็น่ารักอะทุกคน แล้วมันสามารถเป็นพ็อปในการถ่ายรูปได้ คือเดียเป็นคนชอบเน้นถ่ายรูปความมินิมอลอะไรแบบนี้เดียชอบมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็สามารถแบบพกเงินติดตัวไปได้อะไรแบบนี้สำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เดียด้วยนะคะ ก็จะมาทำคอนเทนต์บ่อยๆนะคะ อาจจะเป็นคอนเทนต์ที่แบบ ไม่ค่อยได้คิดเยอะเท่าไหร่นะคะ ทุกคน แต่คือเหมือนกับไม่อยากหายหน้าหายตาไปจากช่องนานนะคะ ทุกคนอยากจะกลับมาพูดกลับมาอะไรบ้างนะคะ วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ